สิงขรภาคสามอสุรกายกลางป่าลึกตอนที่เจ็ดโดยอาจารย์ทัพถิ่นไทย พอพลานเด่นกับพลานคมลงไปจากศาลาแล้วหลวงพ่อเสือท่านจึงได้เอ่ยขึ้นมาว่า สิงขรน่ะหรืออาตมาก็เป็นห่วงเขาเป็นลูกชายของอาตมานะก็เหมือนกันกับที่โยมพี่สมชายเขาเป็นห่วงโยมใจหาญนั่นแหละแต่สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมดูอย่างโยมเกิดคนนั้นปะไรใครจะไปห้ามไปขัดขวางยังไงก็ไม่ได้หรอกโยมใจหาญอย่ากังวลใจไปเลย สิงขรเขาไม่เป็นอะไรหรอกหลวงพ่อดำท่านช่วยเอาไว้ได้ทันและตอนนี้เขาก็สบายดีเลิกกังวลใจและเป็นห่วงเขาได้แล้วนะ หลวงพ่อดำหลวงพ่อดำที่เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเสือรูปนั้นหรือขอรับ โอ้นี่หลวงพ่อดำท่านยังอยู่หรือครับไม่มีใครได้พบเจอกับหลวงพ่อดำมานานหลายสิบปีแล้วนะขอรับ ท้ากูลอุทานขึ้นมา เขาเคยได้ยินพ่อทิวและลุงเข้มของเขาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่บ้างเหมือนกันแต่เขาก็ไม่คิดว่าหลวงพ่อดำท่านจะยังมีชีวิตอยู่ท่านยังไม่ได้มรณภาพไปเพราะมันนานหลายสิบปีแล้ว หลวงพ่อดำท่านยังอยู่สิโยมเอาละเอาละเรื่องที่อยู่ที่ทำกินโยมมั่นลองไปคุยกับโยมหมายและพวกชาวบ้านที่อพยพหนีมาดูก่อนนะ ถ้ายังดึงดันที่จะไปที่ดงมะค่าต่อก็คงจะได้รบราฆ่าฟันกับพวกสัตว์ป่าผีป่ากันต่อไปนะ พวกเขาไม่ยอมกันหรอกเพราะมันเป็นที่อยู่อาศัยของเขาพวกโยมพากันบุกเข้ามาหักร้างถางพงกันลึกเกินไป ไม่ใช่มีแค่อสุรกายผีป่าแต่ว่ายังมีเหล่าเทวาอารักษ์ลูกเทวดาลูกเทวีอาศัยอยู่ในป่าแห่งนั้นด้วยนะ ถอยออกมาสักห้ากิโลสิบกิโลจะเป็นไรทางด้านทิศที่โยมมั่นได้เดินผ่านมานะมีที่กว้างขวางพอไม่ใช่หรือ หลวงพ่อเสือถามทิดมั่น ขอรับหลวงพ่อกระผมจะลองไปคุยกับพวกเขาดูขอรับว่าแต่แถวลำห้วยยางนั่นน่ะหรือขอรับหลวงพ่อที่หลวงพ่อพูดถึงน้ำในลำห้วยมันจะไม่เหือดแห้งหรือขอรับยามหน้าแล้งทิดมั่นถามขึ้น ก็ทำที่กักเก็บน้ำสิโยมผันน้ำเข้าไปใส่เอาไว้ในที่ลุ่มที่หนองมันก็มีพอเพียงให้ใช้กันไปตลอดปีนั่นละอยากมีน้ำมากก็พากันขุดกันทำเข้าโยมอยู่ในดงมะค่าก็แห้งแล้งได้เหมือนกันไม่ใช่หรือ หลวงพ่อตอบออกมาอย่างสำรวม หลวงพ่อก็รู้แล้วว่าผลจะออกมาเป็นอย่างนี้ทำไมหลวงพ่อไม่ห้ามพวกเราเอาไว้เสียตั้งแต่แรกล่ะขอรับ แถมยังปล่อยให้พวกเราไปอีกเฮ้อมันเหนื่อยนะขอรับหลวงพ่อหายใจไม่ทั่วท้องเลยสักวันกลัวจนแทบเยี่ยวเล็ดไอ้หนุ่มกล้าพูดโพล่งขึ้นมา อาตมาก็บอกไปแล้วว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมยังไงล่ะโยมกลัวจนเยี่ยวแทบเล็ดเลยหรือไม่ใช่เมล็ดออกมาแล้วหรือโยมกล้าคราวหลังก็อย่าขี้เกียจที่จะเรียนรู้วิชาอาคมสิกินแล้วก็อย่านอนเข้าใจไหม หลวงพ่อเสือว่า ไอ้หนุ่มกล้าถึงกับอายหน้าแดงเมื่อหลวงพ่อเสือท่านล่วงรู้ว่าเขาเยี่ยวเล็ดไปแล้ว เอาละเอาละโยมทิมพาโยมพลานทั้งสามไปนอนพักอยู่บ้านนะและก็บอกโยมแสงเดือนแสงดาวด้วยว่าสิงขอนสบายดีขึ้นไปเรียนวิชากับหลวงพ่อดำอีกนานกว่าที่เขาจะกลับมาไม่ต้องตกใจและเป็นห่วงเขา อ๋อไปถึงก็รีบตัดน้ำคัดเขาน้ำไผ่มาสะเอาไว้ที่ใต้ถุนบ้านให้มากๆล่ะพวกกระสือมันมาด้อมๆมองๆดูอยู่ประเดี๋ยวมันจะมาคาบเอารกไปกินเสียจัดการฝังรกให้ดีๆเอานี่กล้วยเสกเอาไปให้โยมแสงดาวกินบอกให้กลั้นใจกลืนล่ะจะได้คลอดออกมาง่ายๆหลวงพ่อเสือหันไปบอกลูกเขย หือแสงดาวจะคลอดคืนนี้หรือครับหลวงพ่อโอ้คุณพระดีจริงฉันจะได้ลูกชายแล้วฉันจะได้ลูกชายแล้วไปพลานถาพลานกล้าพลานใจหาญกลับบ้านกันเดี๋ยวนี้เลย ว่าแล้วพลานทิมก็ก้มลงกราบปลกปลกแล้วก็รีบคลานเข่าออกมา พลานหนุ่มทั้งสามรีบก้มลงกราบหลวงพ่อเสือแล้วก็รีบลงมาจากศาลาตามพลานทิมกลับบ้านไป ใจหาญก้าวยาวๆตามไปเขายิ้มไม่หุบเมื่อรู้ตัวว่าเขาจะมีหลานแล้วเป็นหลานชายคนแรกซะด้วย ยิ้มอะไรกันนักกันหนาวะไอ้หาญยิ้มกว้างจนจะฉีกถึงใบหูแล้วไม่ใช่เมียตัวเองคลอดลูกซะหน่อยไอ้หนุ่มกล้าถามขึ้นมาเขารู้ว่าใจหาญคิดอะไรอยู่ แต่เขาก็แค่อยากถามกวนอารมณ์ของใจหาญเท่านั้นเพราะตอนเดินทางกลับมาจากหมู่บ้านดงมะค่าใจหาญไม่พูดและไม่ยิ้มเลยแม้แต่น้อยแม้ว่าเขาพยายามที่จะถามและจะหาเรื่องมาพูดคุยกับใจหาญสักเท่าไหร่ก็ตาม ข้าจะได้หลานว่ากล้าหลานคนแรกเสียด้วยหน้าตาของเด็กคนนั้นจะเหมือนใครกันนะ ใจหาญยิ้มเห็นฟันเรียงสวยก่อนที่เขาจะพูดขึ้นมา จะเหมือนใครไปได้เอ็งก็พูดแปลกก็ต้องเหมือนพี่ทิมเขาน่ะสิก็พี่ทิมเขาเป็นคนทำนี่ใช่ไหมจ๊ะพี่ทิมไอ้หนุ่มกล้าว่า ใช่ลูกของพี่ก็ต้องหล่อเหมือนพี่อยู่แล้วพลานทิมยิ้มจนแก้มแทบปริ เออนี่พี่ทิมถ้าเกิดลูกพี่ออกมาเกิดไปมีหน้าตาเหมือนกับคนข้างบ้านเขาล่ะ <laughs> แย่นะฉันว่าไอ้หนุ่มกล้าเริ่มกวนเสียแล้ว อูบ้าปากหรือว่านั่นไอ้หนุ่มปากแมวๆอย่างนี้คืนนี้เอ็งลงมานอนกับไอ้ด่างเลยนะ พลานทิมหันมาพูดกับไอ้หนุ่มกล้าแต่บนใบหน้าของเขายังคงมีรอยยิ้มเปื้อนอยู่เขาไม่ถือสากับคำพูดของไอ้หนุ่มกล้าเขารู้ว่าชายหนุ่มแค่พูดหยอกเย้าเล่นเฉยๆปากพาอดข้าวเย็นหน้าแบบนี้นะไม่ไหวไม่ไหวถากุลพูดขึ้นพร้อมกับส่ายหัว ไม่อดหรอกนะพี่ถาแม่แสงเดือนของเราท่านใจดีออกท่านไม่ปล่อยให้พวกเราอดแน่เชื่อฉันสิไอ้หนุ่มกล้ายิ้มดวงตาเป็นประกายเมื่อพูดถึงเรื่องกิน พอกลับไปถึงบ้านพลานหนุ่มทั้งสี่คนก็พากันได้ยินเสียงร้องโอดโอยเพราะความเจ็บปวดใกล้จะคลอดของแสงดาว เอามากันพอดีเลยพ่อทีมลูกรีบไปตามยายเมียนหมอตำแยเร็วๆเข้าเถอะแสงเดือนก้าวฉับๆเข้ามาหาลูกเขย ได้จ้ะแม่ทิมลูกเขยหนุ่มรีบรับคำแล้วหมุนตัวเดินกลับเข้าไปในหมู่บ้าน แม่แสงเดือนพวกฉันขอมีดอิโต้มีดพร้าหน่อยเถอะจ้าพวกฉันจะไปช่วยกันตัดน้ำมาสะสมใต้ถุนบ้านให้ใจหานยกมือไหว้แสงเดือนก่อนที่เขาจะพูดขึ้นมา เอาไหว้พระเถอะนะเพิ่งกลับมาถึงกันเหนื่อยๆพักผ่อนกันก่อนเถอะนะพ่อรบกวนเปล่าๆเออแล้วนี่สิงขอนไปไหนเสียล่ะไม่ได้มาด้วยกันหรือหรือว่าเขาเข้าไปกับหลวงพ่อเสือก่อนแสงเดือนถามหาลูกชายของนาง ถากุลเป็นคนเล่าให้กับแสงเดือนได้รับรู้ตามที่หลวงพ่อเสือได้บอกมา แสงเดือนเมื่อได้ฟังเรื่องที่พานถากูลเล่านางก็ไม่ได้ว่าอะไรนางชินเสียแล้วในเรื่องที่ลูกชายของนางชอบหายตัวไปเรียนวิชาอาคม และคราวนี้บอกว่าขึ้นไปร่ำเรียนวิชาอาคมอยู่กับหลวงพ่อดำนางจึงสบายใจขึ้น ส่วนใจหาญและไอ้หนุ่มกล้าขึ้นไปหามีดและไปตัดเอาหนามคัดเขาหนามไผ่ต้นกล้วยและขนฟืนก่อไฟต้มน้ำเอามาเตรียมไว้ให้กับแสงดาวได้อยู่ไฟหลังคลอด หลายคนหลายมือหลายแรงร่วมด้วยช่วยกันทำงานงานจึงเสร็จและเร็วทันการ พอใหญ่เมียนหมอตำแยมือหนึ่งของหมู่บ้านดงไพรดำมาถึงนางก็ยิ้มอย่างพอใจบ้านนี้มีแต่หนุ่มๆแต่ก็ช่วยกันเตรียมข้าวของดีเหลือเกิน และแล้วในคืนนั้นเองแสงดาวก็ได้คลอดบุตรชายออกมาให้กับพรานทิมพรานหนุ่มผู้กำพร้าผู้มาจากบ้านโคกขนุนเขายิ้มไม่หุบเพราะแสงดาวเมียสาวของเขาหล่อนคลอดลูกง่ายและได้ลูกชายที่น่ารักและแข็งแรงตอนนี้ชีวิตครอบครัวของเขาสมบูรณ์แล้วแสงเดือนและใจหานเองต่างก็ตื่นเต้นและดีใจเพราะเด็กคนนี้เป็นหลานของพวกเขาคนแรกและในคืนนั้นพวกหนุ่มๆต่างก็พากันอยู่ยามเฝ้าระวังกระสือที่หลวงพ่อเสือท่านได้บอกกับพวกเขามา หลายวันต่อมาผู้ใหญ่ทิวแห่งหมู่บ้านหัวดงซึ่งเห็นว่าลูกชายของแกหายตัวมานานแล้วแกจึงไปชวนพานเหิมให้เดินทางมาด้วยกันดูว่าลูกชายและหลานๆมาที่หมู่บ้านดงไพรดำหรือไม่หรือว่าพวกเขาหายไปไหนกัน ดาริกาลูกสาวคนสวยของผู้ใหญ่ทิวจึงขอติดตามมาด้วยเพราะหล่อนเองก็เป็นห่วงพี่ชายและพรานหนุ่มทั้งสองคนนั้นด้วยเช่นกันแต่เมื่อพรานเหิมดาริกาและผู้ใหญ่ทิวได้มาถึงหมู่บ้านดงไพรดำพวกเขาก็ได้เข้าไปสอบถามตามข่าวจากผู้ใหญ่เรืองผู้ใหญ่เรืองก็ได้บอกเล่าเรื่องราวต่างๆให้กับทั้งสามคนฟังและยังได้บอกอีกว่าพรานหนุ่มทั้งสามยังอยู่ที่ดงไพรดำในสำนักสงฆ์เพื่อขอร่ำเรียนวิชาอาคมอยู่กับหลวงพ่อเสือ พรานเหิมและผู้ใหญ่ทิวจึงเข้าใจและปล่อยให้พรานหนุ่มทั้งสามอยู่ที่หมู่บ้านดงไพรดำแห่งนี้เพื่อเรียนวิชาอาคมกับหลวงพ่อเสือกันต่อไป โดยทั้งสามคนได้เข้าไปกราบนมัสการฝากฝังพรานหนุ่มทั้งสามกับหลวงพ่อเสือที่สำนักสงฆ์ด้วย กระผมฝากเจ้าถากูลมันด้วยนะขอรับหลวงพ่อและก็ยินดีสำหรับใจหาญด้วยขอรับที่ได้พบเจอกับครอบครัวและพี่น้องจริงๆสักทีหนึ่งอยู่แบบคนไม่รู้ที่ไปที่มาตั้งหลายปีเลยทีเดียว ผู้ใหญ่ทิวพูดขึ้นหลังจากก้มลงกราบหลวงพ่อเสือแล้ว ไม่เป็นไรไม่ต้องเป็นห่วงพวกเขาหรอกโยมเด็กๆทั้งสามคนนั้นนิสัยดีๆกันทั้งนั้นและตั้งใจร่ำเรียนวิชาอาคมกันดีวิชาที่พวกเขาร่ำเรียนไปจะได้ช่วยเหลือผู้คนได้มากมายเลยเชียวละ หลวงพ่อเสือพูดขึ้นช้าๆอย่างสำรวม กระผมขอฝากเจ้าใจหาญด้วยนะขอรับหลวงพี่พรานเหิมพูดขึ้นมา ได้ได้โยมเหิมอย่าได้เป็นห่วงไปเลยอาตมาจะดูแลให้ดีหลวงพ่อเสือยิ้มน้อยๆ ก่อนจะกลับดาริกาได้เข้าไปหาไปคุยกับพี่ชายและพรานหนุ่มทั้งสองด้วยสายตาที่ดาริกาและผู้ใหญ่ทิวมองดูใจหาญเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นไม่เหมือนเมื่อก่อนที่มองเหมือนจะไม่สนิทใจเมื่อได้รู้หัวนอนปลายเท้าและรู้ว่าใจหาญเป็นหลานชายแท้ๆของหลวงพ่อเสือแล้วอย่างนี้ ทั้งคู่ก็มีท่าทีเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด ดาริกาหล่อนคุยกับใจหาญมากขึ้นยิ้มแย้มและหัวเราะมากขึ้นด้วยไอ้หนุ่มกล้าที่หมายตาดาริกาเอาไว้รู้และสังเกตได้งานนี้มีหวังเขาคงได้กินแห้วอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ถ้าดาริกาได้คู่กับใจหาญเขาก็คงจะยินดีด้วยเพราะใจหาญเองก็เป็นคนดีมีหลักฐานฐานะที่มั่นคงมากกว่าเขามากและที่สำคัญใจหาญเป็นเพื่อนรักของเขา ทางฝ่ายของทิดมั่นและพวกชาวบ้านดงมะค่าพวกเขาตกลงกันว่าจะไม่ยอมย้ายมาอยู่ตรงที่ทิดมั่นและหลวงพ่อเสือบอกพวกเขาบอกว่าลงทุนลงแรงกันไปเยอะมากแล้วและอสุรกายก็ถูกปราบลงไปแล้วด้วยพวกเขาคิดว่ามันคงจะไม่น่ากลัวเหมือนอย่างที่ผ่านมา บางคนก็บอกว่าพวกเขาปลูกบ้านปลูกเรือนกันแล้วด้วยไม่อยากที่จะรื้อถอนและย้ายมาหักร้างถางพงเอาใหม่แม้ว่าทิดมั่นจะพยายามห้ามพวกเขาเท่าไหร่ก็ตามแต่คนเหล่านั้นก็ไม่ยอมเชื่อฟัง และแล้วพวกเขาเหล่านั้นก็ได้แต่งตั้งผู้นำขึ้นมาใหม่คือนายแหวงคนที่ดูเหมือนกับว่าจะมีอายุและวิชาอาคมเข้มแข็งมากกว่าคนอื่นๆในหมู่บ้าน ชาวบ้านดงมะค่าเหล่านั้นได้พากันเคลื่อนขบวนย้ายกลับไปดงมะค่าตั้งแต่ได้รู้ข่าวมาจากทิดมั่นว่าพวกเขาปราบอสุรกายหมาป่าและเจ้าอสุรกายงูผีสองตนนั้นลงไปได้แล้ว มีเพียงครอบครัวของทิดมั่นและชาวบ้านอีกครอบครัวหนึ่งเท่านั้นที่ไม่ยอมกลับไปด้วยและพวกเขาก็ได้ขออาศัยอยู่ในหมู่บ้านดงไพรดำต่อไป เมื่อชาวบ้านดงมะค่าเหล่านั้นพากันเดินทางไปกันหมดแล้วพลานชัยที่รักษาการแทนผู้ใหญ่เรืองได้พาครอบครัวของทิดมั่นและทิดแถมไปดูที่ดินที่ยังพอมีเหลือให้กับพวกเขาได้ถากถางทำเป็นที่ดินทำมาหากินกันต่อไป ที่ดินตรงนี้มันเป็นป่ารกพอสมควรแต่ทั้งสองครอบครัวก็สบายใจและยินดีที่จะได้อยู่กันตรงนั้นเพราะไม่ต้องไปรบราฆ่าฟันต่อสู้กับภูตผีและเหล่าสัตว์ดุร้ายอีกต่อไปแล้ว ซึ่งพรานชัยและชาวบ้านดงไพรดำบางส่วนก็ได้มาช่วยทั้งสองครอบครัวปลูกกระท่อมเพื่ออยู่อาศัยไปพลางๆก่อนส่วนพวกเมล็ดพันธุ์พืชพวกชาวบ้านดงไพรดำก็ใจดีแบ่งปันมาให้พอได้เพาะปลูกกันในฤดูกาลต่อไป ทิดมั่นและครอบครัวแอบดีใจที่ตอนนี้พวกเขาได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของหมู่บ้านดงไพรดำไปแล้ว และในเวลาต่อมาทิดมั่นและทิดแถมก็ได้ขอไปเป็นลูกมือพรานทิมทำงานต่างๆตลอดจนเป็นลูกมือลูกหาบให้กับพรานทิมเวลาที่พรานทิมพาคณะนักท่องไพรเข้าป่าไปล่าสัตว์ หนึ่งปีผ่านไปที่หน้าปากถ้ำบนโขดหินใหญ่ใกล้กับน้ำตก แสงสีทองอารามของดวงตะวันในยามเช้าสาดส่องลงมากระทบกับละอองน้ำที่ไหลหล่นลงมากระทบกับโขดหินทางเบื้องล่างที่อยู่ลดหลั่นกันลงไปทำให้เกิดเป็นแสงสีเปล่งประกายระยิบระยับและเกิดเป็นสายรุ้งที่สวยงามที่อยู่ขึ้นสูงไปทางด้านบน เสียงนกที่พากันตื่นและออกมาส่งเสียงร้องก้องดังกล่อมพงไพรมีนกดูว่าวเสียงหวานนกพญาไฟสีสวยนกเขาใหญ่นกเขาชวาที่มีอยู่อย่างมากมายอีกทั้งนกแก้วและนกเขาเปล้าหลากสีนกกระแวนหางบวงและนกชนิดอื่นๆอีกมากมาย เหล่าสัตว์ใหญ่ที่อาศัยอยู่ในดงแดนแห่งนี้ก็เช่นกันพวกมันต่างก็พากันออกมาหากินกันแล้วเพราะเสียงป่าหักผงผางโคมคามและเสียงร้องแป๋นๆดังแว่วเข้ามาให้พรานหนุ่มได้ยินอย่างถนัดชัดเจน ฝูงค่างดำหลายตัวปีนป่ายลงมาจากยอดไม้มานั่งอยู่บนกิ่งที่สูงเหนือหัวของเขาขึ้นไปพวกมันร้องโครกครากจ้องตาวาวๆจ้องมองลงมาดูเขาที่กำลังนั่งสวดมนต์อยู่กระรอกกระแตสีขาวสีน้ำตาลก็ออกมามองดูเขาเช่นกัน เมื่อแรกตอนที่เขาเข้ามาอยู่ที่นี่ใหม่ๆพวกมันพากันหวาดกลัวเขามากและพากันกระโจนหนีหายลับไปในป่า แต่เดี๋ยวนี้พวกมันไม่กลัวเขาอีกต่อไปแล้วและดูเหมือนกับว่าพวกมันจะชอบที่เขามานั่งสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาให้กับพวกมันด้วย พลาหนุ่มสิงขรนั่งบริกรรมคาถาทบทวนวิชาที่หลวงพ่อดำได้ถ่ายทอดให้กับเขาอยู่ตรงนี้เป็นเวลานานพอสมควรแล้วตั้งแต่ก่อนที่ดวงตะวันสีทองจะโผล่พ้นขอบฟ้าขึ้นมาเสียด้วยซ้ำ เมื่อคืนเขาใช้วิชาจำแลงแปลงกายที่หลวงพ่อดำถ่ายทอดให้กลายเป็นเสือใหญ่สีเหลืองอลามกระโจนลงไปท่องเที่ยวในป่าทางด้านล่างนั้นอย่างสนุกสนานจนเวลาจวนจะรุ่งสางแล้วเขาจึงได้ขึ้นมาตรงจุดนี้และมานั่งสวดมนต์ภาวนารอให้ดวงตะวันกลมโตโผล่พ้นเส้นขอบฟ้าขึ้นมา วันนี้แล้วสินะที่เขาจะต้องลงจากภูเขาแห่งนี้ไปเขารู้สึกใจหายเหมือนกันที่ต้องจากหลวงพ่อดำไปแต่อีกใจก็ตื่นเต้นที่จะได้กลับลงไปหาหลวงพ่อเสือแม่แสงเดือนพี่แสงดาวพี่เขยทิมและหลานชายนามว่าชนะสอนเสียที เขาขึ้นมาอยู่บนนี้เพื่อร่ำเรียนวิชาอาคมและฝึกจิตกับหลวงพ่อดำนานนับปี จนเมื่อคืนนี้หลวงพ่อดำบอกว่าเขาเรียนวิชาสำเร็จแล้วให้ลงจากเขาไปหาพ่อกับแม่ที่รออยู่ได้ สิงขรถอนจากสมาธิกลับเข้าไปในถ้ำเพื่อที่จะล่ำลาหลวงพ่อดำซึ่งเป็นอาจารย์อีกครั้งหนึ่งและก็เหมือนกับตอนที่หลวงพ่อเสือมาเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อดำ ท่านได้มอบเขี้ยวเสือกลวงลงอาคมที่เป็นของหายากมีเชือกถักลงอาคมกำกับเอาไว้ให้สิงขรแขวนห้อยคอฤทธิเดชในเรื่องเดชะตบะพละมีอำนาจความกล้าหาญคงกระพันชาตรีมนุษย์แลพูดผีสยบเกรงกลัวบารมี บางคนก็เรียกเขี้ยวเสือโปร่งฟ้าและหลวงพ่อดำท่านยังมอบหุ่นปั้นควายธนูให้กับสิงขรมาด้วยหนึ่งตน วิชาอาคมที่อาตมาได้ถ่ายทอดให้ไปทั้งหมดนี้ขอให้โยมเอาไปช่วยคนตกทุกข์ได้ยากล่ะอย่าไปเที่ยวลองดีลองของกับใคร จงตั้งมั่นอยู่ในความดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบให้ได้อย่างท่านเสือล่ะเข้าใจไหม หลวงพ่อดำเอ่ยออกมาช้าๆอย่างสำรวม ขอรับหลวงพ่อไอ้หนุ่มสิงขรรับคำสั้นๆ เขี้ยวเสือกลวงคล้องเอาไว้มันว่ามันบูชาคาถาอย่าได้ขาดควายธนูที่ให้ไปนั้นก็ดูแลเขาให้ดีๆเขามีชื่อนะชื่อว่าทองคูณ หลวงพ่อดำบอกกับชายหนุ่ม เขารับหลวงพ่อสิงขรรับคำ เอาละได้เวลาออกเดินทางแล้วโชคดีมีชัยอายุมั่นขวัญยืนอย่าเจ็บอย่าไข้เดินทางสะดวกปลอดภัยจนถึงบ้านถึงเรือนนะ หลวงพ่อดำให้พรแก่ชายหนุ่ม กระผมกราบลาขอรับหลวงพ่อไว้กระผมจะขึ้นมานมัสการใหม่นะครับ ไอ้หนุ่มสิงขรกราบลาหลวงพ่อดำอีกครั้ง ได้ไปเถอะออกเดินทางได้แล้วประเดี๋ยวแดดมันจะร้อนหลวงพ่อดำว่า หลังจากที่กราบลาหลวงพ่อดำเสร็จเรียบร้อยแล้วพรานหนุ่มสิงขรก็ได้ออกเดินทางกลับมายังหมู่บ้านดงไพรดำ และในระหว่างทางกลับมานั้นสิงขรเองก็ถูกลองดีจากพูดผีปีศาจและเหล่าอมนุษย์ แต่เขาก็สามารถผ่านมันมาได้ด้วยตัวคนเดียวเขารู้สึกว่าตัวเองเข้มแข็งและมีจิตใจมั่นคงมากยิ่งขึ้นเขาไม่นึกหวาดหวั่นหวาดกลัวเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไปแล้ว ตัดกลับมาทางฝ่ายของผู้พันเทิดศักดิ์ที่ได้ขนเอาหนังเสือสมิงผืนนั้นกลับไปในคราวที่บุกป่าอาถรรพ์ ผู้พันเทิดศักดิ์ให้คนเอาหนังเสือผืนนั้นไปฟอกและเอามาปูไว้เป็นพรมในห้องรับแขกอันสวยหรูของเขาเขานั่งลูบนั่งจับพรมหนังเสือผืนนั้นด้วยความภาคภูมิใจ เพราะมันเป็นพรมหนังเสือที่มีผืนขนาดใหญ่มากและมีสีขนที่งดงามขนาดของพรมหนังเสือผืนนี้มันมีขนาดใหญ่กว่าของเพื่อนๆเขาที่มีพรมหนังเสือหลายคน แต่ไม่นานเท่าไหร่เลยคนที่อาศัยอยู่ภายในบ้านของผู้พันเทิดศักดิ์ก็ต้องเจอเข้ากับเรื่องแปลกๆและเงาร่างอันใหญ่โตของเสือลายพาดกรเดินวูบวาบวนไปมาอยู่ภายในห้องรับแขกสวยหรูห้องนั้น เมื่อแรกคนที่รับใช้ตื่นตระหนกเข้ามาบอกเทิดศักดิ์ก็คิดว่าคนรับใช้ของเขาคิดและมโนเอาเองเพราะเกรงกลัวหนังเสือผืนนั้น คนรับใช้คนแรกทนอยู่ไม่ไหวถึงกับต้องลาออกไปตามมาด้วยคนที่สองและที่สามในเดือนถัดมา แม้แต่ตัวของผู้พันเทิดศักดิ์จะเคยได้เจอเข้ากับภาพวูบไหวไปมาอยู่ภายในห้องรับแขกของเขาแต่เขาก็คิดว่านั่นเป็นเพียงอุปทานของเขาเองจากการได้ยินและได้ฟังเรื่องราวจากคนรับใช้เหล่านั้น ผ่านไปอีกเกือบเดือนคนรับใช้คนใหม่ก็ได้เข้ามาบอกเรื่องนี้กับเทิดศักดิ์อีกครั้ง เขาจึงได้นำเรื่องนี้ไปพูดคุยกับกิติพงศ์กวินและปัทมา แต่กิติพงศ์บอกกับเขาว่าเขาหลอนไปเองเพราะมันก็แค่หนังเสือ อีกอย่างพรานสิงขรและพรานใจหาญก็ได้ร่ายมนต์กำกับหนังเสือผืนนี้เอาไว้แล้วมันไม่น่าที่จะมีเรื่องพิลึกกึกกือเหมือนกับที่พวกคนรับใช้เหล่านั้นพูดขึ้นมา พวกคนใช้เหล่านั้นอาจจะอยากได้เงินเดือนเพิ่มก็ได้ถึงได้อ้างเรื่องนี้ขึ้นมา กิติพงศ์พูดขึ้นมา น้องว่าไม่น่าจะใช่นะคะน้องว่าหนังเสือผืนนั้นมันมีอาถรรพ์มากกว่าเอาไปเผาทิ้งหรือเอาไปถวายวัดเถอะค่ะพี่เทิดพรานทศเคยบอกว่าหนังเสือผืนนั้นมันเป็นหนังของเสือสมิงปัทมาพูดออกมา เอน้องปัดนี่ยังไงทำไมไปเชื่อเรื่องเหลวไหลที่นายพรานบ้านป่ามันแต่งขึ้นมาหลอกเอาได้นะไม่ไหวไม่ไหว กิติพงศ์ดุน้องสาว แต่มันก็น่าแปลกนะพี่กิตทำไมคนใช้ทุกคนถึงได้กูเรื่องเดียวกันขึ้นมาล่ะครับผมว่าเรื่องมันน่าเข้าเขาอยู่เหมือนกันนะพี่เทิดศักดิ์ก็บอกนี่ครับว่าเขาเองก็เห็นมีเงาวูบไหวไปมาอยู่ภายในห้องนั้นด้วยนะกวินพูดขึ้น มันอาจจะเป็นเงาที่เกิดจากดวงไฟที่ไปกระทบเข้ากับกิ่งไม้ข้างๆบ้านของนายเทิดมันก็ได้กวินนี่ก็อีกคนคิดแบบเดียวกันกับยายปัดเลยงมงายจริงๆเลยกิติพงษ์ว่า เออเออเอาละ ถ้ายังไงกลับไปคืนนี้ข้าจะแอบไปดูให้แน่ใจวันนี้วันพระใช่ไหมมันจะเกิดขึ้นทุกๆวันพระเทิดศักดิ์พูดขึ้นมาบ้าง หลังจากที่พากันกินข้าวกินเหล้ากันจนเมาได้ที่แล้วเทิดศักดิ์ก็ขอตัวกลับ เขาเมามากขับรถไม่ไหวกวินและปัทมาต้องได้ขับรถไปส่งเทิดศักดิ์ที่บ้าน รถเก๋งคันงามของกวินที่มีผู้พันเทิดศักดิ์นอนหลับมาด้วยขับเคลื่อนเข้ามาจอดอยู่ที่ข้างหน้าบ้านหลังใหญ่ของผู้พันเทิดศักดิ์เอง และรถของผู้พันเทิดศักดิ์ที่ขับมาโดยปัทมาแล่นเข้ามาจอดทีหลัง บ้านทั้งบ้านดำมืดไปหมดทั้งหลังไม่มีใครเปิดไฟเอาไว้เลยสักดวงปัทมากับกวินจึงช่วยกันพยุงผู้พันเทิดศักดิ์ที่เมาแอเข้าไปในบ้านหลังงามของเขา พวกเขาร้องเรียกคนรับใช้ของเทิดศักดิ์อยู่สองสามครั้งแต่ก็ไม่มีใครที่จะมาเปิดประตูและออกมาดูเลยสักคนปัทมาจึงต้องได้ค้นหากุญแจในกระเป๋าของเทิดศักดิ์ออกมาเพื่อที่จะไขและเปิดเข้าไปในบ้านเอง และเมื่อพวกเขาเปิดประตูเข้าไปกันแล้วเท่านั้นปัทมาและกวินก็สัมผัสได้กับอะไรบางอย่างที่อยู่ภายในบ้านหลังนั้น เมื่อปัทมาเอื้อมมือไปกดสวิตช์เปิดไฟบ้านทั้งหลังก็สว่างวาบขึ้นมาพร้อมกับเสียงกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวของผู้หญิงคนหนึ่ง ปัทมาและกวินพากันตื่นตกใจ ทั้งสองคนรีบมองหาว่าเสียงของผู้หญิงคนนั้นดังออกมาจากทางด้านไหนและอยู่ในห้องไหนกันแน่ ตอนนี้ผู้พันเทิดศักดิ์เขาก็เริ่มที่จะรู้สึกตัวส่างเมาขึ้นมาบ้างแล้ว เสียงใครกรีดร้องกันนะนั่นเสียงของแม่หรือครับผู้พันเทิดศักดิ์คงจะจำเสียงแม่ของเขาได้แม้ว่าเขาจะยังเมาอยู่ก็ตาม ตาเทิดตาเทิดช่วยแม่ด้วยเสือเสือมันนอนอยู่ในบ้านของเรา เสียงแม่ของผู้พันเทิดศักดิ์ตะโกนออกมาจากที่ไหนสักแห่ง กวินและปัทมาเดินเข้ามารวมกันกับผู้พันเทิดศักดิ์และดูเหมือนว่าผู้พันเทิดศักดิ์จะส่างเมาไปอย่างปลิดทิ้งเมื่อเขาได้ยินเสียงแม่ของเขาตะโกนออกมาแบบนั้น แม่ครับแม่อยู่ที่ไหนกันนะออกมาเถอะครับแม่เสือที่ไหนกันมันไม่มีหรอกครับ ผู้พันเทิดศักดิ์พูดออกไป มีสิตาเทิดมันมีจริงๆนะลูกพอแม่กับยายแจมเปิดประตูเข้ามาไอ้เสือตัวนั้นมันก็คำรามใส่แม่เลยจนยายแจมคนรับใช้กลัววิ่งหนีหายไปทางไหนแล้วก็ไม่รู้ก่อนที่พวกลูกจะมามันยังเดินวนไปเวียนมาอยู่ในบ้านของเราอยู่เลย แม่ของผู้พันเทิดศักดิ์พูดขึ้น โอ้คุณแม่เห็นเสือตัวนั้นด้วยเหรอครับผู้พันเทิดศักดิ์ถามไปก็เดินหาแม่ของเขาไป แม่ของเขาเข้าไปซุกอยู่ที่ซอกในห้องครัวนางนั่งตัวสั่นเทาในมือถือมีดปลายแหลมทำครัวเอาไว้ด้วยเมื่อนางเจอหน้าลูกชายนางก็โผล่เข้ากอดลูกชายแน่นแล้วก็ร้องไห้โฮ และหลังจากนั้นทั้งหมดก็พากันเดินหายายแจ่มคนรับใช้คนใหม่ที่เพิ่งจะมาอยู่ได้ไม่ถึงเดือนกว่าจะเจอร่างของยายแจ่มมันก็สายเกินไปเสียแล้ว ยายแจ่มคงจะหัวใจวายหรือไม่ก็ช็อกตายเพราะตาของแกยังคงเบิกค้างอยู่ คืนวันนั้นทุกคนเลยไม่ได้นอนเพราะต้องไปแจ้งความว่ามีคนมานอนตายอยู่ในบ้าน ผู้พันเทิดศักดิ์ห้ามไม่ให้แม่ของเขาพูดถึงเรื่องของเสือตัวนั้นเพราะว่ามันไม่มีอยู่จริงเขาให้แม่ของเขาบอกตำรวจไปว่ายายแจ่มแกกลัวผีมากก็เลยช็อกหัวใจวายตาย หลังจากนั้นแม่ของผู้พันเทิดศักดิ์ก็ได้เข้ามาสอบถามลูกชายของนาง ผู้พันเทิดศักดิ์ไม่ค่อยอยากจะเล่าเรื่องอะไรให้กับแม่ของเขาฟังเท่าไหร่นัก ปัทมาสาวสวยที่สนิทกันราวกับพี่น้องจึงเป็นคนเล่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับแม่ของผู้พันเทิดศักดิ์ฟังเอง นางยกมือขึ้นทาบอกอุทานเสียงดังเมื่อคิดว่าพรมหนังเสือผืนนั้นมันมีอาถรรพ์แฝงอยู่ แม้จะไม่รู้แน่แต่นางก็บอกลูกชายให้เอามันออกไปจากบ้านเสียหรือจะเอาไปให้พระที่อยู่วัดใกล้ๆนี่ก็ได้ เพราะนางกลัวว่าอาถรรพ์เหล่านั้นมันจะทำร้ายลูกชายของนางเข้าสักวันเพราะฟังจากที่ปัทมาเล่ามาแล้วเหมือนกับว่าอาถรรพ์ที่เกิดจากพรมหนังเสือผืนนั้นมันจะรุนแรงขึ้นทุกวัน แม่ไม่เอานะพ่อเทิดถ้าเป็นอย่างที่หนูปัดเธอเล่าแม่ว่าพ่อเทิดเอาไปเผาทิ้งหรือไม่ก็เอาไปถวายพระท่านเสียถ้าพรมผืนนี้ยังอยู่ในบ้านพ่อเทิดแม่จะไม่มาเยี่ยมไม่มาบ้านหลังนี้อีกเลย แม่ของผู้พันเทิดศักดิ์พูดขึ้นมา โธ่แม่ครับมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ยายปัดเล่าให้แม่ฟังหรอกนะมันจะมีอะไรกับอีแค่พรมหนังเสือผืนเดียวพวกเพื่อนๆของผมเขาก็มีกันไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรเลยคนจิตอ่อนคิดไปเองกลัวกันไปเองมากกว่า ผู้พันเทิดศักดิ์ว่า ไม่รู้ละแม่บอกพ่อเทิดแล้วว่าพ่อกับแม่จะไม่มาบ้านหลังนี้อีกเลยหากว่าพรมผืนนั้นยังอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วพวกหัวกระทิงหัวกวางสัตว์สตาพวกนี้ด้วยอุ้ยเห็นแล้วหลอน แม่ของผู้พันเทิดศักดิ์ทำท่าขนลุกขนชัน ผู้พันเทิดศักดิ์ตกลงกันกับแม่ของเขาอยู่นานสุดท้ายเขาก็ขัดใจแม่ของเขาไม่ได้ผู้พันเทิดศักดิ์จึงได้เอาพรมหนังเสือผืนนั้นไปถวายให้กับพระที่เขารู้จักดีรูปหนึ่งอยู่ที่วัดใกล้ๆกับบ้านของเขา ผ่านไปแค่เพียงวันพระเดียวเท่านั้นพระรูปที่ผู้พันเทิดศักดิ์ได้เอาพรมหนังเสือผืนนั้นไปถวายท่านก็ได้เอาพรมผืนนั้นมาคืนให้กับผู้พันเทิดศักดิ์ท่านบอกว่า อาตมาและพระเณรที่อยู่บนกุฏิเดียวกันจำวัดกันไม่ได้เลยล่ะโยมเอ้ยพรมหนังเสือผืนนี้มันเฮี้ยนมากจริงๆพอตกดึกมันก็ออกมาร้องคำรามทำท่าว่าจะกระโจนเข้าใส่อาตมาและพระเณรที่อยู่ด้วยกันโอ้ยทำเอาพระเณรควันนี้ดีฟอวิ่งหนีกันจีวรปลิวเลยทีเดียว มันจะเป็นไปได้ยังไงกันครับหลวงพี่พรมผืนนี้มันอยู่กับผมมานานแล้วแต่กระผมไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรสักครั้งเทิดศักดิ์ว่า มันมีจริงๆนะโยมเทิดศักดิ์มันเป็นไปแล้วอาตมาเป็นพระจะมาพูดปวดหลอกโยมไปทำไมกันว่าแต่โยมไปเอาหนังเสือผืนนี้มาจากไหนกันหรือรีบเอาไปทำลายเร็วๆเข้าเถอะก่อนที่มันจะทำร้ายใครเข้าหรือไม่ก็เอาไปให้ใครที่มีวิชาอาคมเข้มขลังเสกมนต์กำกับเอาไว้ หลวงพี่ว่า ตอนที่กระผมได้มานายพรานฝีมือดีสองคนเลยนะขอรับหลวงพี่ที่เสกมนต์คาถากำกับหนังเสือผืนนี้เอาไว้นะแปลกจริงทำไมถึงได้เป็นอย่างนี้นะเทิดศักดิ์ว่า มันต้องมีอะไรผิดพลาดแล้วล่ะโยมมนต์คาถาที่นายพรานสองคนที่ไล่กำกับเอาไว้เสื่อมหรือเปล่าลองเอากลับไปให้พวกเขาดูเถอะหลวงพี่รูปนั้นว่า นายพรานสองคนนั่นพวกเขาอยู่ไกลมากเลยขอรับหลวงพี่อยู่กันในป่าลึกนู่นเลยเดี๋ยวผมจะลองไปหาคนที่มีวิชาอาคมแถวๆนี้ลงอาคมกำกับหนังเสือผืนนี้ใหม่ขอรับ ผู้พันเทิดศักดิ์ยังไม่ยอมที่จะทิ้งพรมหนังเสือผืนนี้ไปง่ายๆ ของแบบนี้ไม่ใช่ว่าใครจะทำได้นะโยมเชื่ออาตมาเถอะเผามันทิ้งไปเสียหรือไม่ก็เอากลับไปให้นายพรานเขาลงอาคมกำกับมันใหม่อุ้ยยิ่งพูดถึงมันอาตมาก็ยิ่งขนลุก หลวงพี่ทำท่าขนลุกขนชันและในคืนวันเดียวกันนั่นเองผู้พันผู้ที่ไม่ยอมเชื่อฟังใครเขาก็ได้เห็นเจ้าสิ่งนั้นกับตาของเขาเอง เขานอนอยู่บนชั้นสองแล้วได้ยินเสียงกุกกักกุกกักดังแว่วขึ้นมาจากด้านล่าง เขาจึงคว้าเอาปืนสั้นลงบันไดมาดูเพราะคิดว่าเป็นโจรหรือขโมยเข้ามางัดและขโมยของในบ้านของเขามากกว่าที่จะเป็นอย่างอื่น พอเขาย่องลงบันไดมาถึงขั้นสุดท้ายเท่านั้นเขาก็พบเข้ากับร่างขนาดใหญ่ที่คิดว่าจะเป็นสัตว์บางชนิดเดินวนเวียนไปมาอยู่ภายในห้องรับแขกอันสวยหรูของเขา พอเขาเพ่งมองดูมันให้แน่ใจแล้วและคิดว่าเขาคงจะไม่ตาฝาดไปแน่และเขาก็คิดว่ามันเองก็มองเขาเช่นกันเท่านั้นแหละร่างของสัตว์ชนิดนั้นมันก็ยืนด้วยสองขาอ้าปากร้องคำรามขึ้นมา แล้วมันก็กระโจนเข้าใส่เขาทันที อารามตกใจของผู้พันเทิดศักดิ์เขารีบเหนี่ยวไกยิงสวนมันออกไปสองนัด ก่อนที่ร่างของเขาจะล้มนั่งก้นจ้ำเบ้าลงไปที่พื้นห้อง แวบหนึ่งที่เขาได้เห็นก่อนที่เงาร่างของสัตว์กินเนื้อชนิดนั้นมันจะหายวับไป มันมีรูปร่างของคนที่มีตาสีแดงและจ้องมองมายังเขา ริมฝีปากของมันมีเขี้ยวขาววาววับโผล่พ้นออกมาทั้งสองข้าง จากนั้นเงาร่างและเสียงร้องคำรนคำรามของมันก็ได้หายวับไป ตอนนี้เขาได้รู้แน่แล้วว่าภายในบ้านของเขามีอาถรรพ์ชนิดนี้อยู่จริง ทุกคนไม่ได้หลอกเขาหรือพูดปด แล้วทีนี้เขาจะทำอย่างไรดี เมื่อนึกอะไรขึ้นมาได้เขาก็เดินไปลากเอาพรมหนังเสือผืนนั้นออกมาที่ลานหน้าบ้านแล้วเขาก็จุดไฟเผามันเสีย แต่เจ้าพรมหนังเสือผืนนั้นมันหาได้ไม่ไฟ ไฟที่ลุกโชนไม่สามารถที่จะทำอะไรพรมหนังเสือผืนนั้นได้เลย ผู้พันเทิดศักดิ์ผงะขนบนร่างกายของเขาลุกสู้ขึ้นมาทันที โอ้แย่แล้วมันเป็นไปได้อย่างไรกันแล้วทีนี้กูจะทำยังไงล่ะ ผู้พันเทิดศักดิ์อุทานออกมาเสียงดังหลังจากที่ได้ดับไฟลงไปแล้วผู้พันเทิดศักดิ์ก็ได้ขับรถหรูของเขาบึ่งออกไปหาสามพี่น้องกิติพงศ์กวินและปัทมาในทันที